อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบสดุดีบทที่100ถึง102 1 โครินธ์บทที่ 1 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 18 สิงหาคม 2022 สดุดีบทที่ 100 ให้ชาวโลกทั้งสิ้นสรรเสริญพระเจ้า แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระยาเวห์ จงปฏิบัติพระยาเวห์ด้วยความยินดีจงเข้ามาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยการร้องเพลง จงรู้เถิดว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราก็เป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญจงขอบพระคุณพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ เพราะพระยาเวห์ประเสริฐความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ สดุดีบทที่ 101 คำปฏิญาณว่าจะซื่อสัตย์และยุติธรรม ข้าพระองค์จะร้องเพลงด้วยความจงรักภักดีและความยุติธรรมข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์ข้าพระองค์จะเอาใจใส่ในแง่ในทางที่ดีพร้อม เมื่อไรพระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะดำเนินด้วยใจซื่อสัตย์ภายในเรือนของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะไม่ตั้งสิ่งใดที่ชั่วช้าไว้ต่อหน้าต่อตาข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะเกลียดกิจกรรมต่างๆของคนที่ละทิ้งพระเจ้ากิจการนั้นจะไม่เกาะติดข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะอยู่ห่างไกลจากใจคนใจคด ข้าพระองค์จะไม่ข้องเกี่ยวกับความชั่วร้ายเลย บุคคลผู้ใส่ร้ายเพื่อนบ้านลับๆนั้นข้าพระองค์จะทำลายเสียคนยโสและมีใจจองหองข้าพระองค์จะไม่ยอมทนด้วย ข้าพระองค์จะ มองหาคนซื่อตรงในแผ่นดินเพื่อเขาจะอาศัยอยู่กับข้าพระองค์ผู้ใดดำเนินอยู่ในทางที่ดีพร้อมผู้นั้นจะปฏิบัติข้าพระองค์ ผู้ที่ทำการล่อลวงจะไม่ได้อาศัยอยู่ในเรือนของข้าพระองค์คนใดที่อ้าปากพูดเท็จจะไม่ยั่งยืนอยู่ต่อหน้าข้าพระองค์ ทุกๆเช้าข้าพระองค์จะทำลายคนอธรรมทั้งสิ้นในแผ่นดินจะตัดผู้ทำความชั่วทุกคนออกจากนครของพระยาเวห์ สดุดีบทที่ 102 คำอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระมหากษัตริย์นิรันดร์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟังคำอธิษฐานของข้าพระองค์ขอให้เสียงร้องของข้าพระองค์มาถึงพระองค์ ขออย่าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์ จากข้าพระองค์ในยามที่ข้าพระองค์ทุกข์ยากขอเงี่ยพระกรรณฟังข้าพระองค์ขอทรงตอบโดยเร็วเมื่อข้าพระองค์ร้องทูล เพราะวันเวลาของข้าพระองค์สลายไปอย่างควันและกระดูกของข้าพระองค์ไหม้อย่างเตาไฟ ใจของข้าพระองค์ถูกทำลายและเหี่ยวไปเหมือนหญ้าข้าพระองค์ไม่รู้สึกอยากอาหาร ด้วยเสียงร้องครางของข้าพระองค์ข้าพระองค์ผ่ายผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ข้าพระองค์เป็นเหมือนนกฮูกแห่งถิ่นทุรกันดารดุจนกเค้าแมวแห่งที่ร้างเปล่าข้าพระองค์นอนไม่หลับข้าพระองค์เหมือนนกโดดเดี่ยวบนหลังคาบ้าน ศัตรูเยาะหยันข้าพระองค์วันแล้ววันเล่าผู้ที่ดูถูกข้าพระองค์ใช้ชื่อข้าพระองค์แช่งคนอื่น เพราะข้าพระองค์กินขี้เถ้าต่างอาหารและเจือน้ำตาเข้ากับเครื่องดื่ม เพราะความโกรธและโทสะของพระองค์เพราะพระองค์ทรงยกข้าพระองค์ขึ้นและทรงโยนข้าพระองค์ลงวันเวลาของข้าพระองค์เหมือนเงาเวลาเย็นข้าพระองค์เหี่ยวไปเหมือนหญ้า ข้าแต่พระยาเวห์แต่พระองค์ประทับบนบัลลังก์เป็นนิจชื่อเสียงของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ พระองค์จะทรงลุกขึ้นทรงสงสารสิโยนเพราะถึงเวลาที่จะทรงพระกรุณาเธอ เพราะเวลาที่กำหนดมาถึงแล้ว เพราะบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์รักก้อนหินของเธอและสงสารผงชีของเธอ บรรดาประชาชาติจะกลัวพระนามของพระยาเวห์และบรรดาพระราชาแห่งแผ่นดินโลกกลัวพระสิริของพระองค์ เพราะพระยาเวห์จะทรงสร้างสิโยนพระองค์จะทรงปรากฏด้วยพระสิริของพระองค์พระองค์จะสนพระทัยในคำอธิษฐานของคน สิ้นเนื้อประดาตัวและจะไม่ทรงดูหมิ่นคำอธิษฐานของพวกเขา เรื่องนี้จะถูกบันทึกไว้ให้คนรุ่นหลังเพื่อประชาชนที่จะทรงสร้างมานั้นจะได้สรรเสริญพระยาเวห์ บันทึกว่าพระองค์ทอดพระเนตรจากที่สูงอันบริสุทธิ์ของพระองค์จากฟ้าสวรรค์พระยาเวห์ทอดพระเนตร แผ่นดินโลกเพื่อทรงฟังเสียงคร่ำครวญของเชลยเพื่อทรงปล่อยคนที่ต้องถึงตายให้เป็นอิสระ เพื่อมนุษย์จะประกาศพระนามของพระยาเวห์ในสิโยนและกล่าวสรรเสริญพระองค์ในเยรูซาเล็ม ขณะเมื่อชนชาติทั้งหลายมาชุมนุมกันทั้งบรรดาราชอาณาจักรเพื่อนมัสการพระยาเวห์ พระองค์ทรงทำให้กำลังของข้าพเจ้าอ่อนลงกลางทางพระองค์ทรงย่นวันเวลาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าทูลว่าข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขออย่าทรงนำข้าพระองค์ไปเสียในกึ่งกลางแห่งวันเวลาของข้าพระองค์เพราะปีเดือนของข้าพระองค์ดำรงอยู่ตลอดทุกชั่วชาติพันธุ์ ในกาลก่อนพระองค์ทรงวางรากฐานของแผ่นดินโลกและฟ้าสวรรค์เป็นผลงานของพระหัตถ์ของพระองค์ สิ่งเหล่านี้จะพินาศแต่พระองค์จะทรงดำรงอยู่ สิ่งเหล่านี้จะเก่าไปเหมือนเครื่องนุ่งห่มพระองค์ทรงเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เหมือนเสื้อผ้าแล้วมันก็สิ้นไป แต่พระองค์จะทรงเหมือน เดิมและปีเดือนของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด ลูกหลานของบรรดาผู้ได้รับใช้ของพระองค์จะอยู่อย่างมั่นคงและพงศ์พันธุ์ของพวกเขาจะได้รับการสถาปนา ไว้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 1 โครินธ์บทที่ 1 การทักทายและการขอบพระคุณ เปาโลผู้ซึ่งได้รับการทรงเรียกให้เป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระทัยของพระเจ้าและ โสสเทเนส ผู้เป็นพี่น้องของเรา เรียนคริสตจักรของพระเจ้าที่เมืองโครินธ์ผู้ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์ และได้รับการทรงเรียกให้เป็นธรรมิกชนร่วมกับทุกคนในทุกแห่งหนที่ออกพระนามพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและของพวกเขา ขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้า พระบิดาของเราและจาก พระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าในเรื่องท่านทั้งหลายเสมอเพราะพระคุณของพระเจ้าที่ประทานแก่ท่านในพระเยซูคริสต์ เพราะพวกท่านได้รับความบริบูรณ์ทุกด้านในพระองค์คือในด้านวาจาและความรู้ทุกอย่าง ด้วยว่าคำพยานเรื่องพระคริสต์นั้นตั้งมั่นคงอยู่ในท่านแล้ว ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้ขาดของประทานเลยในขณะที่ท่านรอคอยการปรากฏของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระองค์จะทรงให้พวกท่านมั่นคงอยู่จนถึงที่สุดเพื่อให้ท่านปราศจาก ที่ติในวันของพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเจ้าทรงเป็นผู้ซื่อสัตย์พระองค์ทรงเรียกพวกท่านให้สัมพันธ์สนิทกับพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา การแตกแยกในคริสตจักร พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าวิงวอนท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอให้ปรองดองกันอย่ามีความแตกแยกในพวกท่าน แต่ขอให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความคิด และความเห็น พี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้า คนของนาง คะโลเอได้เล่าเรื่องของท่านให้ข้าพเจ้าฟังว่ามีการทะเลาะวิวาทกันในระหว่างพวกท่าน ข้าพเจ้าหมายความว่าพวกท่านต่างก็กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์เปาโลหรือข้าพเจ้าเป็นศิษย์อปอลโลหรือข้าพเจ้าเป็นศิษย์เคฟาสหรือข้าพเจ้าเป็นศิษย์พระคริสต์ พระคริสต์แบ่งออกเป็นหลายองค์แล้วหรือ เปาโลถูกตรึงเพื่อท่านทั้งหลายหรือท่านได้รับบัพติศมาในนามของเปาโลหรือ ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าไม่ได้ให้บัพติศมาแก่ผู้หนึ่งผู้ใดในพวกท่านเว้นแต่คริสปัสและไกอัส ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดกล่าวได้ว่าเขาได้รับบัพติศมาในนามของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้รับบัพติศมามาแก่ครอบครองของสเตฟานัสด้วยนอกจากคนเหล่านี้แล้วข้าพเจ้าไม่ทราบว่าข้าพเจ้าได้บัพติศมาแก่ผู้ใดอีกบ้าง เพราะว่าคริสต์ไม่ได้ทรงส่งข้าพเจ้าไปเพื่อให้บัพติศมาแต่เพื่อให้ประกาศข่าวประเสริฐไม่ใช่ด้วยการพูดอันชาญฉลาดเพื่อว่าเรื่องกางเขนของพระคริสต์จะไม่หมดฤทธิ์เดช พระคริสต์ถือฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า เพราะว่าคนทั้งหลายที่กำลังจะพินาศก็เห็นว่าเรื่องกางเขนเป็นเรื่องโง่ แต่เราที่กำลังจะรอดเห็นว่าฤทธานุภาพของพระเจ้า เพราะมีคำเขียนไว้ว่า เราจะทำลายสติปัญญาของคนมีปัญญา และจะทำให้ความฉลาดของคนสูญสิ้นไป คนมีปัญญาของยุคนี้อยู่ที่ไหน บัณฑิตของยุคนี้อยู่ที่ไหนนักโต้ปัญหาของยุคนี้อยู่ที่ไหน พระเจ้าทรงทำให้ปัญญาฝ่ายโลกเป็นความโง่แล้วไม่ใช่หรือ เพราะความที่ ทรงกำหนดไว้ตามพระสติปัญญาของพระเจ้าโลกไม่อาจรู้จักพระเจ้าได้ โดยปัญญาของตนพระเจ้าจึงพอพระทัยจะช่วยพวกที่เชื่อให้รอดโดยคำเทศนาโง่ๆ พวกยิวขอหมายสำคัญและพวกกรีกเสาะหาปัญหา แต่เราประกาศเรื่องพระคริสต์ทาง ทรงถูกตรึงที่กางเขนนั้นอันเป็นสิ่งที่พวกท่าน อันเป็นสิ่งที่พวกยิวสะดุดและพวกต่างชาติถือว่าเป็นเรื่องโง่ แต่สำหรับพวกที่พระเจ้าจะทรงเรียกนั้นทั้งพวกยิวและพวก กรีกต่างถือว่าพระคริสต์ทรงเป็นฤทธานุภาพและพระปัญญาของพระเจ้า เพราะความเขลาของพระเจ้ายังมีปัญญายิ่งกว่าปัญญาของมนุษย์ และความอ่อนแอของพระเจ้าก็ยังมีกำลังมากกว่ายิ่งกว่ากำลังของมนุษย์ พี่น้องทั้งหลายจงพิจารณาดูสภาพพวกท่านเมื่อได้รับการทรงเรียก มีน้อยคนที่โลกถือว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจ มีน้อยคนที่มีตระกูลสูง แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกเพื่อ พวกที่โลกถือว่าโง่เพื่อทำให้พวกมีปัญญาอับอายและได้ทรงเลือกผู้ที่โลกถือว่าอ่อนแอเพื่อทำให้พวกที่แข็งแรงอับอาย พระเจ้าได้ทรงเลือกพวก ที่โลกถือว่าต่ำต้อยและดูหมิ่นและเห็นว่าไม่สำคัญเพื่อทำลายสิ่งซึ่งโลกเห็นว่าสำคัญ เพื่อไปให้มนุษย์สักคนหนึ่งโอ้อวดเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าได้โดยพระองค์ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเราทรงเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรม ทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์และทรงเป็นผู้ไถ่บาป เพื่อให้เป็นไปตามคำเขียนไว้ว่า ให้ผู้โอ้อวดอวดองค์พระผู้เป็นเจ้า